สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ยังไม่จบโรมาโน่ชี้ชัดอิซัคมีโอกาสย้ายซบหงส์แดงก่อนตลาดปิด ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่าเรื่องราวการย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อิซัคหัวหอกของนิวคาสเซิลไปยังลิเวอร์พูลยังไม่จบและมีโอกาสที่จะได้เห็นแข้งรายนี้ย้ายไปล่าตะข่ายที่แอนฟิลด์ก่อนตลาดนักเตะซัมเมอร์จะปิดทำการ ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งโดนนิวคาสเซิลปฏิเสธข้อเสนอหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งทางฝั่งหงส์แดงยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมว่าจะยื่นข้อเสนอเป็นครั้งสองหรือไม่ อย่างไรก็ตามมีรายงานล่าสุดนะครับว่าดาวยิงชาวสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปีกลับมาร่วมซ้อมกับนิวคาสเซิล หลังการย้ายไปยังลิเวอร์พูลไม่ประสบความสำเร็จแต่ในมุมมองของโรมาโน่เชื่อว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่ปิดตาย กูรูเลือดมักกะโรนีนะครับกล่าวว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการกับนิวคาสเซิลเมื่อกว่าสองสัปดาห์ก่อนเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อิซัค คำตอบจากนิวคาสเซิลต่อข้อเสนอนี้คือไม่ขอบคุณจบกันนิวคาสเซิลไม่บอกถึงราคาที่พวกเขาต้องการนิวคาสเซิลไม่ได้บอกว่าให้เจรจากันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านิวคาสเซิลไม่ได้บอกให้นักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ นิวคาสเซิลปฏิเสธทุกอย่างข้อเสนอถูกปฏิเสธและพวกเขาทำให้ลิเวอร์พูลเห็นว่าควรหยุดเถอะ นั่นคือข้อความจากนิวคาสเซิลและนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนี้คุณถึงเห็นรายงานข่าวมากมายที่ระบุว่าลิเวอร์พูลไม่เต็มใจยื่นข้อเสนอซื้ออเล็กซานเดอร์อิซัคอีกครั้งเพราะเห็นได้ชัดว่าเมื่อนิวคาสเซิลยืนกรานในจุดยืนของพวกเขาต่อลิเวอร์พูลการยื่นข้อเสนอซื้ออิซัคทุกวันหรือทุกชั่วโมงคงไม่มีประโยชน์อะไร แต่ภายในสโมสรลิเวอร์พูลรู้ดีว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของเกมมันยังต้นเดือนสิงหาคมอยู่เลยพวกเขายังมีเวลาอีกมากก่อนที่ตลาดการนักเตะจะสิ้นสุดลง นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังคาดหวังว่านิวคาสเซิลจะได้เสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งที่พวกเขาต้องการ โดยเฉพาะยิ่งมันจะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ข้อตกลงของอเล็กซานเดอร์อิซัคเกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือการที่นิวคาสเซิลหากองหน้าระดับท็อปในตลาดได้และตัดสินใจภายในทีมที่จะปล่อยอิซัคไปลิเวอร์พูลนั่นเป็นวิธีเดียวจริงๆลิเวอร์พูลต้องการแสดงให้นักเตะได้เห็นว่าโอเคเราพร้อมจริงๆนั่นไม่ใช่แค่การพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการไม่ใช่แค่ข้อเสนอด้วยวาจาแต่มันคือข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้ว ลิเวอร์พูลจึงส่งข้อความที่ชัดเจนถึงอเล็กซานเดอร์อิซัคว่าเราอยู่ที่นี่เราพร้อมแล้วเรามีเงินเราพร้อมที่จะทำบางสิ่งที่สำคัญแต่นิวคาสเซิลปฏิเสธอย่างไรก็ตามอเล็กซานเดอร์อิซัคก็ยังคงยึดมั่นในจุดยืนของตัวเองโรมาโน่กล่าวทิ้งท้าย ไร้ทางออกฮาวยอมรับสถานการณ์อิซักสุดซับซ้อนเอ็ดดี้ฮาวนะครับนายใหญ่ของนิวคาสเซิลยอมรับว่าสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียยังห่างไกลจากข้อสรุปที่ทุกฝ่ายต้องการแต่ยังคงหวังที่จะได้เห็นลูกทีมรายนี้กลับมาสวมเสื้อพลพรรคสาลิกาดงอีกครั้ง กองหน้าในวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับตกเป็นเป้าหมายลำดับแรกของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งหงแดงเริ่มเปิดฉากทาบทามอย่างไม่เป็นทางการเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ให้นิวคาสเซิลพิจารณาแต่ก็โดนบอกปัดในทันที ก็ได้ด้วยกันกับอเล็กซานเดอร์อิซักก็พยายามผลักดันเพื่อย้ายทีมอย่างเต็มที่หลังจากไม่ได้เดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียกับนิวคาสเซิลโดยให้เหตุผลว่ามีการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ต้นขาและกลับไปซ้อมแบบส่วนตัวกับเรอัลโซเซียดัดอดีตต้นสังกัดเก่าซึ่งสร้างความเดือดดาลกับแฟนบอลสาลิกาดงเป็นอย่างมากขณะที่เอ็ดดี้ฮาวยอมรับว่าเรื่องราวของอิซักยากที่จะหาทางออกโดยระบุผ่านดีแอตเลติกสื่อชั้นนำว่าจากสถานการณ์ของผมผมคิดว่าผมตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่อังกฤษผมรู้ว่ามีข้อเสนอเข้ามาเมื่อวันนี้ข้อเสนอนั้นถูกปฏิเสธก่อนที่ผมจะได้ยินเรื่องนี้เสียอีก มีคนในอังกฤษกำลังรับมือกับสถานการณ์นี้อยู่ผมไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่จากมุมมองของเราเรายังคงสนับสนุนอเล็กทุกวิธีทางและความปรารถนาของผมก็ยังคงอยากเห็นเขาสวมเสื้อนิวคาสเซิลอีกครั้ง นิวคาสเซิลจะเดินทางกลับจากเอเชียหลังจากเกมกระชับมิตรกับท็อตแนมสเปอร์ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ในวันอาทิตย์นี้ซึ่งเอ็ดดี้ฮาวก็เปิดเผยว่าเขารู้สึกว่าอิซักกำลังฝึกซ้อมอยู่ที่สเปนกับเรอัลโซเซียดาดผ่านทางสื่อผมรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนจากสื่อดังนั้นผมคิดว่าจากมุมมองนั้น มันยากสำหรับผมที่จะลงรายละเอียดใดๆสถานการณ์ยังห่างไกลจากสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องการมันค่อนข้างซับซ้อนผมคิดว่านั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถพูดได้เอ็ดดี้ฮาวกล่าว ลุ้นกันต่ออิซักเตรียมหวนซ้อมกับสาลิกาดงหลังข้อเสนอหงแดงโดนปัด คิดดาวนี่นะครับเดี่ยวข่าวสายนิโคลเซอร์จากสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังรายงานนะครับว่าอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกชาวสวีเดนกำหนดเดินทางกลับสหราชอาณาจักรในวันเสาร์นี้หลังแยกไปฝึกซ้อมส่วนตัวกับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างเรอัลโซเซียดาดที่ประเทศสเปนอิซักปฏิเสธนะครับที่จะเดินทางไปร่วมทัวร์เอเชียช่วงปรีซีซั่นกับนิวคาสเซิลและเลือกที่จะไปซ้อมกับเรอัลโซเซียดาดแทนโดยดาวยิงในวัย ยี่สิบห้า ปีพยายามผลักดันจะย้ายไปเล่นกับลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ แต่ล่าสุดก็เสนอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ของหงแดงก็โดนฝั่งสาริกาดงปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันนะครับอิซักจะได้พบกับเพื่อนร่วมทีมนิวคาสเซิลและกุนซือเอ็ดดี้ฮาวอีกครั้งในวันจันทร์นี้หลังจากทัพเดอะแม็กพายจะเดินทางกลับมาที่อังกฤษซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าสถานการณ์ภายในทีมจะยังคงปกติอยู่ไหม ในขณะที่เดวิดออสตินนะครับนักข่าวระดับที่หนึ่งจากเดียงติรายงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าอิซัคพร้อมที่จะกลับมาฝึกซ้อมกับนิวคาสเซิลอีกครั้งแม้ว่าท่าทีของเขาจะอยากย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ยังคงมีอยู่ก็ตาม ตอนนั้นลิเวอร์พูลนะครับมีรายงานมาว่ายังลังเลที่ยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่สองจนกว่าจะได้รับไฟเขียวจากนิวคาสเซิลและจากช่วงที่ผ่านมาสาริกาดงแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวมาตลอดว่าอิซัคไม่ได้มีไว้ขายแต่สถานการณ์อาจเปลี่ยนไปหากพวกเขาเซ็นสัญญากับเบนจามินเชสโกกองหน้าของอาบาเลซิกได้สำเร็จปัจจุบันเชสโกถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ของไลฟ์ซิกในเกมที่พบกับอัตแลนตาเนื่องจากกำลังเจรจาเรื่องการย้ายทีมซึ่งไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวจะเลือกย้ายไปยังนิวคาสเซิลหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ดิวโดมิโนสะเทือนพรีเมียร์ลีกไลป์ซิกปัดข้อเสนอสาลิกาทุบสถิติคว้าเชสโกชี้ชะตาอิซักย้ายซบหงแดง ด่วนตลาดการซื้อขายนักเตะร้อนรุ่ขึ้นทันทีนะครับเมื่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถูกอาบาไลป์ซิกปฏิเสธข้อเสนอระดับสถิติสโมสรมูลค่ามหาศาล หกสิบเก้าจุดเก้า ล้านปอนด์ในการไล่ล่าตัวเบนจามินเชสโกส่งผลให้ดีลการย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อิซักสู่ลิเวอร์พูลต้องหยุดชะงักและแขวนอยู่บนเส้นด้าย สถานการณ์สุดซับซ้อนนี้เปรียบเหมือนโดมิโนที่รอวันล้มเมื่ออนาคตของยอดดาวยิงชาวสวีเดนอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักกับทัพหงแดงขึ้นอยู่กับว่าสาริกาดงจะหาตัวตายตัวแทนชั้นยอดได้หรือไม่โดยมีเชสโก้กองหน้าฟอร์มร้อนแรงในวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง ศึกชิงเชสโก้เดิมพันอนาคตอิซัก ตามรายงานพิเศษจากเมลสปอร์ตครับนิวคาสเซิลได้ยื่นข้อเสนอมูลค่ารวม หกสิบเก้าจุดเก้า ล้านปอนด์ราว สามพันสองร้อย ล้านบาทเพื่อหวังกระชากลายเซ็นของเบนจามินเชสโก้แต่กลับถูกอาบาเลซิกบอกปัดอย่างไม่ดีโดยให้เหตุผลว่าโครงสร้างของข้อเสนอยังไม่น่าดึงดูดพอ ข้อเสนอดังกล่าวนะครับประกอบด้วยเงินก้อนแรก หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์บวกส่วนเสริมอีก สี่จุดสี่ ล้านปอนด์ซึ่งหากสำเร็จก็จะกลายเป็นสถิติการซื้อตัวแพงที่สุดของสโมสรในทันที ทำลายสถิติเดิมของอิซักที่ย้ายมาจากเรอัลโซซิดัดด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ ความล้มเหลวในครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่โดยตรงถึงลิเวอร์พูลที่ปักหลักรอเจรจาคว้าตัวอิซักเป็นรอบที่สอง หลังข้อเสนอแรกมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ทุกอย่างต้องพังลงหากนิวคาสเซิลยังไม่มีกองหน้าคนใหม่เข้ามา ท่าทีอิซักสั่นคลอนสัมพันธ์ร้าวฉานขณะเดียวกันนะครับสถานการณ์ของอิซักในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คดูจะสั่นคลอนอย่างหนักเจ้าตัวมีท่าทีต้องการย้ายทีมอย่างชัดเจนและไม่ได้เดินทางไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมโดยสโมสรอ้างว่ามีการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ผลสแกนกลับไม่พบปัญหาใดๆเรื่องราวยิ่งซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับเมื่อมีรายงานว่าเขาแอบกลับไปซ้อมที่ศูนย์ฝึกซ้อมของเรอัลโซซิดัดอดีตต้นสังกัดเก่าสร้างความประหลาดใจกับเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของทีมเป็นอย่างมากผมรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนผ่านสื่อจริงๆฮาวยอมรับกับสื่อสถานการณ์นี้ห่างไกลจากคำว่าอุดมคติ คำให้สัมภาษณ์นี้สะท้อนเห็นถึงรอยร้าวที่อาจเกิดขึ้นภายในแคมป์สันนิกระดงซึ่งตั้งค่าตัวของดาวยิงที่ซัดไป ห้าสิบสอง ประตูใน สอง ฤดูกาลไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ บทสรุปมหากาพย์นี้ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะทุกการเคลื่อนไหวของนิวคาสเซิลในการไล่ล่าตัวกองหน้าคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นเชสโก้หรือเป้าหมายอื่นจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ชี้ขาดว่าลิเวอร์พูลจะสมหวังในการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักไปเสริมคมในแดนหน้าได้สำเร็จหรือไม่ในท้ายที่สุด หงส์แดงจัดหนักอุ่นเครื่องสองนัดในวันเดียวบิ๊กแมตช์อำลาปรีซีซั่นพร้อมรำลึกดีโก้โชตา แอนฟิลด์เตรียมจารึกภาพประวัติศาสตร์ในคืนวันจันทร์นี้นะครับเมื่อหงส์แดงลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลงสนามอุ่นเครื่องสั่งลาช่วงปรีซีซั่นกับแอตแลนติกบิลเบาถึงสองนัดซ้อนในวันเดียวซึ่งไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาแต่เป็นบททดสอบสุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลและเป็นเวทีแห่งการรำลึกถึงดีโก้โชตากองหน้าผู้ล่วงลับของทีม กลยุทธ์ลับสล็อตหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเพื่อความสมบูรณ์แบบ แฟนบอลอาจตั้งคำถามถึงการลงสนามสองเกมในวันเดียวแต่เบื้องหลังคือแทคติกสุดแยบยลของกุนซืออาร์เนอ สล็อตที่ต้องการลับคมขุมกำลังทั้งหมดเป็นครั้งสุดท้ายเขาต้องการให้ผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมชุดใหญ่หรือชุดสำรองได้สมัครเกมการแข่งขันเต็ม เก้าสิบ นาทีเพื่อเค้นศักยภาพและทดสอบความคิดให้พร้อมสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเจอศึกหนัก แผนนี้เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในปีก่อนๆนะครับและครั้งนี้สล็อตจะใช้เกมแรกคิกออฟ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาซึ่งเปิดทางให้แฟนบอลได้เข้าชมและเป็นการทดสอบทีมชุดคาดว่าดีที่สุด ก่อนที่จะส่งผู้เล่นชุดที่สองลงสนามในเกมปิดคิกออฟ สองทุ่มเพื่อการันตีว่านักเตะทุกคนจะมีความเฉียบคมก่อนลงชิงถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์กับคริสตัลพาเลซในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้แต่หมายเลข ยี่สิบ แอนฟิลด์ล้อมรวมใจรำลึกโชต้า นอกเหนือจากเรื่องในสนามแล้วนะครับเกมวันจันทร์นี้ยังมีความหมายทางใจอย่างสุดซึ้งเพราะจะเป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่ครั้งแรกของเหล่าเดอะค็อปในแอนฟิลด์นับตั้งแต่การสูญเสียดิโก้โชต้าอย่างน่าเศร้าคาดว่าบรรยากาศจะเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและมีพิธีรำลึกถึงนักเตะหมายเลข ยี่สิบ ผู้เป็นที่รักอย่างยิ่งซึ่งการเลือกแอตเลติกบิลเบาสโมสรที่ขึ้นชื่อเรื่องความสง่างามและมีระดับมาเป็นคู่แข่งในวันสำคัญนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมอย่างยิ่งและด้วยความสำคัญของเกมทำให้ตั๋วเข้าชมเกมถูกจับจองจนหมดเกลี้ยงแล้ว นี่คือบทสรุปปรีซีซั่นที่สมบูรณ์แบบของลิเวอร์พูลนะครับที่ผสมผสานทั้งการเตรียมทีมเพื่อไล่ล่าความสำเร็จและการมอบเกียรติยศสุดท้ายกับฮีโร่ของพวกเขาก่อนที่ม่านพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ สิบห้า สิงหาคมกับบอร์นมัธ ข่าวด่วนลิเวอร์พูลไม่เคยถอนตัวจากดีลอิซักเตรียมเปิดเจรจารอบใหม่สัปดาห์หน้า ตลาดเดือดหงส์ไม่ถอยล่าอิซักจ่อยื่นข้อเสนอรอบใหม่ชี้ชะตาสัปดาห์หน้า สถานการณ์ตึงเครียดกับหงส์แดงลิเวอร์พูลยังไม่ลดละความพยายามในการไล่ล่าลายเซ็นของอเล็กซานเดอร์อิซักสุดยอดดาวยิงจากนิวคาสเซิลพร้อมจุดกระแสให้ลุกโชนอีกครั้งด้วยการเปิดฉากเจรจารอบใหม่ต้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้หวังปิดดีลประวัติศาสตร์ให้สำเร็จนะครับ แม้การเจรจาจะยืดเยื้อนะครับแต่ลิเวอร์พูลยังคงยืนกรานไม่ถอนตัวจากสมรภูมินี้สะท้อนเห็นความต้องการของกองหน้าชาวสวีเดนอย่างจริงจังแหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือได้ระบุว่าตัวของอิซักเองก็ได้แสดงจุดยืนที่แน่วแน่ต่อเป้าหมายของเขาต่อไปก็คือการสวมเครื่องแบบสีแดงเพลิงของลิเวอร์พูลเท่านั้นแม้การเจรจาจะยืดเยื้อแต่ลิเวอร์พูลยังคงยืนกรานไม่ถอนตัวจากสมรภูมินี้สะท้อนเห็นความต้องการกองหน้าทีมชาติสวีเดนอย่างจริงจังแหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือได้ระบุว่า ตัวของอิซักเองก็ได้แสดงจุดยืนแน่วแน่ว่าเป้าหมายต่อไปของเขาคือการสวมเครื่องแบบสีแดงเพลิงของลิเวอร์พูลเท่านั้นและได้แจ้งความจำนงนี้ต่อต้นสังกัดสาลิกาดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การเปิดโต๊ะเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะถูกจับตามองเป็นพิเศษเพราะอาจเป็นบทสรุปของมหากาพย์การย้ายทีมครั้งนี้โดยคาดว่าลิเวอร์พูลจะพร้อมทุ่มข้อเสนองามๆเพื่อโน้มน้าวให้นิวคาสเซิลยอมใจอ่อน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่การเสริมทัพธรรมดานะครับแต่มันคือการประกาศศักดาของหงส์แดงในยุคใหม่ที่พร้อมทุ่มทุนสร้างเพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่การได้ตัวอิซักซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดในพรีเมียร์ลีกจะเข้ามาผนึกกำลังกับแนวรุกเดิมทำให้ลิเวอร์พูลนะครับมีมิติการเข้าทำที่อันตรายและยากต่อการต่อกรไร้รับมืออย่างยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าแฟนบอลเตรียมเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะดีลใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ตลาดเดือดนิวคาสเซิลเปิดเกมล่าสองกองหน้าปูทางปล่อยอิซักซบหงแดงจอทุบสถิติหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ สถานการณ์สั่นสะเทือนตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับคลิปโฮปนักข่าวระดับท็อปจากเดลิเมลตีข่าวใหญ่ ชี้ชัดนะครับว่าการที่สาริกาดงนิวคาสเซิลกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อไล่ล่าลายเซ็นกองหน้าใหม่ถึงสองรายคือสัญญาณว่าพวกเขากำลังเตรียมพร้อมรับข้อเสนอประวัติศาสตร์จากหงแดงลิเวอร์พูลปล่อยตัวอเล็กซานเดอร์อิซักออกจากทีม แม้ว่าข้อเสนอมหาศาลรอบแรกที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลจะถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย แต่วงในเชื่อว่านี่เป็นเพียงแค่เกมเจรจาและทัพหงแดงเตรียมกลับมาพร้อมข้อเสนอที่ดีมากกว่าซึ่งคาดว่าจะทุบสถิติสูงสุดของเกาะอังกฤษที่ตัวเลขราวหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันแปดร้อย ล้านบาทตามที่นิวคาสเซิลต้องการ แผนซ้อนแผนสถานการณ์ดงเดินเกมล่าล่วงหน้าการเคลื่อนไหวของนิวคาสเซิลบ่งชี้นะครับว่าพวกเขากำลังวางแผนสำหรับชีวิตที่ไม่มีอิซักโดยกำลังไล่ล่าสองเป้าหมายหลักอย่างจริงจัง เบนจามินเชสโกจากอาบาไลซิกสถานการณ์ดงได้ยื่นข้อเสนอรวม add-on มูลค่าเจ็ดสิบล้านปอนด์ไปแล้วแต่ติดที่แลฟซิกกำลังรอให้นักเตะตัดสินใจอนาคตท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกัน ยอห์นวิซ่าเบรนฟอร์ดเดี๋ยวนี้มีความเชื่อมั่นว่าจะลุล่วงได้ในทันทีที่เบรนฟอร์ดหาตัวแทนของเขาได้สำเร็จ แหล่งข่าวระบุชัดนะครับว่าทันทีที่นิวคาสเซิลปิดดีลเป้าหมายคนใดคนหนึ่งได้สำเร็จนั่นคือสัญญาณไฟเขียวให้ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอสถิติโลกเพื่อคว้าตัวอิซักในทันที นักเตะกดดันหนักผู้จัดการทีมหัวเสียสถานการณ์ยิ่งตึงเครียดเข้าไปอีกเมื่อมีรายงานมาว่าตัวของอิซักและเอเย่นกำลังผลักดันการย้ายทีมครั้งนี้อย่างเต็มที่โดยล่าสุดนักเตะไม่ได้ไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมแต่กลับเดินทางไปซ้อมส่วนตัวที่สเปนกับเด็กต้นสกัดเก่าอย่างเรอัลโซซิดัด การกระทำดังกล่าวนี้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้จัดการทีมเอ็ดดี้ฮาวที่ต้องออกมายอมรับกลางงานแถลงข่าวว่าเพิ่งรับทราบเรื่องลูกทีมของเขาอยู่ที่สเปนผ่านสื่อพร้อมกล่าวว่าสถานการณ์นี้ห่างไกลจากคำว่าอุดมคติอย่างยิ่ง บทสรุปของมหากาพย์ครั้งนี้จึงขึ้นอยู่กับว่าสาริกาดงจะหาตัวแทนได้เร็วแค่ไหนแต่ที่แน่ชัดคือลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทุ่มเงินก้อนโตที่สุดในประวัติศาสตร์เพื่อกระชากลายเซ็นดาวยิงทีมชาติสวีเดนรายนี้มาร่วมทัพแฟนบอลต้องจับตาชมดีลที่น่าตื่นเต้นที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ได้เลย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สามสิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ